สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับ JR Variety นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงฟังก์ชันของ Excel อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นประโยชน์มากนะครับ นั่นก็คือสูตร take นั่นเองนะครับ T A K E นะฮะ แบบนี้เนาะ T A K E นะครับ take นะครับ เอ่อ take เนี่ยมันใช้ยังไงนะครับ ก็คือมีคลิปที่ทำไว้แนะนำไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ลองกลับไปย้อนดูได้นะครับ วันนี้เราก็จะมาทบทวนแล้วก็บอกทริคนะครับว่ามันสามารถใช้คู่กับอะไรได้บ้างนะครับ เพื่อให้การทำงานของเราง่ายขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ข้อมูลของเรามีแบบนี้นะครับ เรามี affiliate โปรแกรม เดี๋ยวผมขอขยายหน้าจอนิดนึงนะครับอ่ะ แบบนี้นะครับ เรามี affiliate โปรแกรมอะไรบ้างนะครับ เรามี conversion rate นะครับเอ่อ conversion นะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วเราใช้งบ marketing เนี่ยไปเท่าไหร่แล้วนะครับ แล้วก็ average cost เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็จะเป็นข้อมูลประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นชื่อของแคมเปญนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น conversion นะครับ ก็คือผลตอบรับที่ได้มาเนาะ แล้วก็อันนี้ก็คือเงินที่ใช้ไปนะครับในการลงทุน เท่ากับว่าต้นทุนเฉลี่ยนะครับ ต่อแคมเปญเราก็คือจะเป็นประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่า take เนี่ยมันใช้ยังไงนะครับ สมมุติว่าเราต้องการข้อมูลนะครับ เอาเป็น สาม แถวแรกนะครับ เราก็คือไม่ต้องมาฟิลเตอร์จากข้อมูลตรงนี้นะครับ เราสามารถหยิบข้อมูลนะครับ สาม แถวแรกมาโชว์ไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็คือเราจะใส่สูตรเท่ากับ take นะครับ สูตรมาแล้วกดแท็บนะครับ แล้วก็ไปคลุมข้อมูลของเราได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นปุ๊บนะครับ ก็คือเขาถามว่าจะเอากี่แถวนะครับ row ก็คือสามเนาะ เราต้องการสามนะครับ แล้วเราจะต้องการกี่คอลัมน์นะครับ สมมุติว่าเราต้องการทั้งหมด สี่ คอลัมน์เลยนะครับ ก็คือจะสามารถเว้นว่างไว้ก็ได้ หรือจะใส่เลข สี่ ก็ได้นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากันนะครับ ข้อมูลนะครับใน สาม แถวแรกมันก็จะมาให้หมดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะมาทั้งชื่อแคมเปญนะครับ แล้วก็ conversion แล้วก็ spend แล้วก็ average cost นะครับ ก็จะมาแบบนี้นะครับ หรือถ้าเราต้องการ สาม แถวสุดท้ายนะครับ สาม แถวล่าง นะครับ ก็จะเป็น แปด เก้า สิบ เนาะ power แปด เก้า สิบ เนี่ยนะครับ ก็คือจะต้องมาโชว์อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ ง่ายๆนะครับ ก็คือแค่มาแก้ตรงนี้นะครับ จากสามข้างบนเนี่ยให้เป็นลบสามข้างล่างซะนะครับ ก็คือมาแก้เป็นลบสามนะครับ ข้อมูลนะครับสามแถวล่างก็จะมาโชว์แล้วนะครับ เห็นไหมฮะ แปด เก้า สิบ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือจะแนะนำนิดนึงว่านะครับ เราควรที่จะทำข้อมูลของเรานะครับ ให้เป็นในรูปแบบของ table นะครับ หรือเป็นตารางนะครับ เพราะว่าถ้ามันมีข้อมูลเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ มันก็คือจะสามารถที่จะหยิบข้อมูลมาได้แบบออโต้เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรามีนะครับข้อมูล ตรงนี้ขึ้นมานะครับ เป็นอันที่ สิบเอ็ด นะครับ แบบนี้นะครับ ความเป็นจริงแล้วนะครับ สาม แถวสุดท้ายมันก็คือจะต้องเป็น เก้า สิบ สิบเอ็ด นะครับ แต่ตรงนี้มันยังเป็นเหมือนเดิมอยู่นะครับ มันจะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราทำข้อมูลของเราให้เป็น table ไว้ตั้งแต่แรกนะครับ ก็คือ Control T นะครับ แล้วก็ my table has header นะครับ แล้วก็กดโอเคเนาะ อ่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเรามีเพิ่มข้อมูลเข้ามานะครับ ในบรรทัดสุดท้ายนะครับ ตรงนี้เปลี่ยนเป็นอัน สิบเอ็ด เนาะ นะครับ เห็นไหมฮะ ข้อมูลก็จะเปลี่ยนแปลงไปให้ละนะครับ เก้า สิบ สิบเอ็ด นะครับ เขาก็จะหยิบ สาม แถวล่างที่อัปเดตขึ้นมาให้แบบนี้ตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับ ทริคนะครับ ว่าควรจะต้องระวังนะครับ ก็คือ อ่า ทำข้อมูลให้เป็น table ก่อนก็จะดีนะครับ ประมาณนี้นะ อ่ะ อันนี้ถ้าสมมุติว่านะครับ เราต้องการนะครับ ข้อมูลแค่สองคอลัมน์นะครับ มันก็จะนับตั้งแต่คอลัมน์นี้นะครับ A กับ B เนาะ มันก็จะมาแค่ สอง คอลัมน์นะครับ ก็คือจะมาแค่ชื่อแคมเปญแล้วก็ conversion นะครับ แบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ ต่อมานะครับ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการนะครับ ใช้นะครับคู่กับตัว average นะครับ ก็คือการหาค่าเฉลี่ย เราอยากรู้ว่า ห้า แคมเปญสุดท้ายเฉลี่ยแล้วเนี่ย spend ไปเท่าไหร่เราก็จะต้องใช้สูตร average เนาะในการหาค่าเฉลี่ยนะครับ ทีนี้ ห้า อันสุดท้ายเราจะทำยังไงโดยที่ไม่ต้องมานั่งคลุมมือนะครับ หรือใส่สูตรนะครับ average ห้า อันสุดท้ายนะครับ เพราะว่าถ้าข้อมูลมันมีการเปลี่ยนแปลงมันก็จะไม่อัปเดตนะครับ วิธีการนะครับเราก็คือจะใส่สูตร take นะครับ แบบนี้เหมือนเดิมเนาะ อ่ะ เดี๋ยวก่อน อ่า อันนี้เราก็จะทำให้เป็น table เหมือนกันเนาะ Control T นะครับ แล้วก็ my table has header นะครับ แล้วก็นะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมเอาตรงนี้แล้วกันอ่ะ เดี๋ยวขอปรับตารางนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็จะ อ่า no fill ไปนะครับ ให้มันเป็นแบบของ อ่า ระบบมันซะนะครับ โอเค อ่ะ ห้า อันสุดท้ายเนาะ ห้า แคมเปญสุดท้ายนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ เฉลี่ยแล้ว หนึ่งหนึ่งศูนย์สอง เนาะ เราก็คือจะใส่เท่ากับ take นะครับ แล้วก็ array array ก็คือนะครับ อ่า ตัว spend นะครับ เราต้องการรู้ว่า spend ห้า อันสุดท้ายนะครับ ก็คือคอลัมน์ C ตรงนี้นะครับ เราก็คือมาคลิกนะครับ เอาเมาส์มาจ่อตรงคอลัมน์ C นะครับ ให้มันเป็นลูกศรลงแบบนี้นะครับ แล้วก็คลิกได้เลย มันจะคุมให้ทั้งหมดนะครับ ถ้า ถ้าข้อมูลของเราเป็นตารางแล้วนะครับ มันจะสามารถทำแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วเราก็จะบอกว่าเอาแถวไหนนะครับ ก็คือ ห้า แถวสุดท้ายนะครับ ก็คือลบห้าเนาะ คอลัมน์ก็คือคอลัมน์นี้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ อ่ะ มันก็จะได้มาแล้วนะครับ ก็คือ ห้า แถวสุดท้ายนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ หนึ่งสองห้าศูนย์ หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์ เก้าเก้าศูนย์ หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ นะครับ แล้วเราต้องการเฉลี่ย ห้า อันนี้นะครับ ก็แค่มาใส่สูตร average ไว้ข้างหน้านะครับ แล้วก็ number สอง ไม่มีนะครับ ปิดวงเล็บได้เลยนะครับ ก็จะได้แล้ว หนึ่งหนึ่งศูนย์สอง มีค่าเท่ากันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนาะ หนึ่งหนึ่งศูนย์สอง นะครับ ทีนี้ถ้าสมมติว่ามันมีการเพิ่มนะครับ ข้อมูลเป็นอันที่ สิบเอ็ด เข้ามานะครับ แบบนี้นะครับ สูตรก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะครับผลที่ได้มันก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ก็คือจะเป็น หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ เนาะ มันก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ขยับมาตรงนี้แทนนะครับ ก็จะได้ average หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ทำเป็น table นะครับ ข้อมูลตรงนี้มันก็จะไม่อัปเดตเนาะ มันจะเป็นค่าเดิมนะครับ ซึ่งข้อมูลมันจะผิดพลาดนะครับ ต่อมานะครับเป็นการใช้นะครับ take นะครับร่วมกับ filter นะครับ สมมุติว่าเราต้องการนะครับหานะครับโปรเจกต์นะครับห้าโปรเจกต์สุดท้ายนะครับที่ใช้งบ Marketing เกิน หนึ่งพัน นะครับ ซึ่งก็ควรจะต้องเป็นตัวนี้เนาะห้าอันที่เกินพันนะครับ ก็คือนับจากข้างล่างขึ้นข้างบนเนาะ ก็ควรจะเป็นตรงนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้านะครับ ห้าตัวนี้นะครับ ควรจะต้องนะครับมาอยู่ในนี้นะครับ เราจะทำยังไงนะครับ วิธีการนะครับ เราก็คือจะใช้สูตรฟิลเตอร์เข้ามาช่วยนะครับ ก็คือจะเท่ากับนะครับฟิลเตอร์นะครับ F I L T E R เนาะ array นะครับ ก็คือเราต้องการชื่อของโปรเจกต์เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็คือจะมาคลุมที่โปรเจกต์ก่อนนะครับ แล้วก็คอมมานะครับ ทีนี้ include นะครับ ก็คือเราอยากรู้ว่าเขาใช้งบ marketing นะครับ ก็คือ spend นะครับ ที่เกินพันเนาะ ก็มาคลุมตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่สูตรให้เขานะครับ เกินพันก็คือมากกว่านะครับ หรือเท่ากับหน่วย สิบ ร้อยพันเนาะ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ทีนี้นะฮะ มันก็จะมาทั้งหมดนะครับ เมื่อสูตรฟิลเตอร์เนี่ยก็คือมันจะฟิลเตอร์ขึ้นมาทั้งหมดแล้วนะครับสำหรับตัวที่ใช้งบ Marketing เกิน หนึ่งพัน นะครับ แต่เราต้องการแค่ ห้า อันสุดท้ายนะครับ เราจะทำยังไง เราก็จะใช้ take เข้ามาช่วยนั่นเองนะครับ ก็คือมาเติม take ข้างหน้านี้นะครับ แล้วก็มาใส่ข้างหลังตรงนี้นะครับ take ก็คือ take ตัวที่เราฟิลเตอร์ไว้แล้วเนาะ แล้วก็มาคอมมานะครับ แล้วเราต้องการนะครับ ห้า อันสุดท้ายนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็คือใส่ลบห้านั่นเองนะครับ เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมฮะ ก็จะเป็นนะครับ Power Friday สอง นะครับ แล้วก็ แซด สาม นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น แซด หก นะครับ อันนี้ แซด เจ็ด แล้วก็อันนี้ แซด สิบ นะฮะ ถูกต้องนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับ เป็นการใช้นะครับ take ร่วมกับฟังก์ชัน sort by นะครับ สูตร sort by เนาะ สมมุติว่านะครับข้อมูลนี้นะครับ เราต้องการนะครับรู้ว่าโปรเจกต์ไหนนะครับที่ใช้นะครับ cost เนี่ยใช้ใช้เงินนะครับใช้งบ Marketing เนี่ยอันไหนที่ใช้มากสุดนะครับ แล้วก็อันไหนที่ใช้น้อยสุดนะครับ บางคนก็อาจจะบอกว่าเราจะซอสจากตารางนี้เลยก็ได้นะครับ มันก็ได้นะครับ แต่ว่าเราต้องการที่จะแยกข้อมูลออกมาไว้อีกต่างหากนะครับ เราไม่ต้องการจะไปยุ่งกับข้อมูลในนี้นะครับ เราจะทำยังไงนะครับ เราก็คือจะใช้สูตรนะครับ sort by นะครับ เข้ามาช่วยก่อนนะครับ โดยการ sort ข้อมูลนะฮะ ก็คือ average cost เนี่ยให้เรียงลำดับก่อนนะครับ จากน้อยไปมากหรือจากมากไปน้อยก็แล้วแต่นะครับ ก็คือเราจะต้องมา sort ข้อมูลตรงนี้ก่อนนะครับ โดยการใช้สูตรนะครับ sort by นะครับ S O R T B Y นะครับ แล้วก็ array ก็คือนะครับ project name ของเราตรงนี้นะครับ แล้วก็ by array นะครับ เราจะคือจะต้องการ average cost เนาะ average cost ตรงนี้นะครับ จากมากไปน้อยหรือจากน้อยไปมากนะครับ ก็คือถ้าจากน้อยไปมากก็คือ ascending ก็คือหนึ่งเนาะ ถ้าจากมากไปน้อยก็คือลบหนึ่งนะครับ อันนี้เราจะเอาลบหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราต้องการรู้ว่านะครับ highest ก็คือสูงสุดเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาสูงสุดขึ้นก่อน แล้วก็เอาต่ำสุดลงล่างนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะใส่ลบหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นการแค่ซอสเนาะ เป็นการซอสก่อนนะครับ ว่ามากสุดลงไปน้อยสุดเนี่ยเป็นอะไรนะครับ มากสุดก็คือสามนะครับ แซด สาม ก็คือ สิบสามจุดแปดสอง นะครับ ซึ่งถูกต้องแล้วเนาะ แล้วก็อันนี้คือ แซด ห้า นะครับ น้อยสุดนะครับ แซด ห้า ก็คือ แปดจุดหกห้า ในตารางนี้ก็คือน้อยสุดแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราจะทำยังไงให้มันมาตรงกับตรงนี้เลยนะครับ คอลัมน์ตรงนี้ highest กับ lowest ที่เขาทำไว้ให้นะครับ เราก็จะมาใช้สูตร take นะครับ ครอบเข้ามาอีกรอบนึงนะครับ เหมือนเดิมเนาะ เอามาเติมไว้ข้างหน้านะครับ take นะครับ แล้วก็ array ก็คือเราต้องการใน array ตรงนี้แหละนะครับ แล้วต้องการมาแบบไหนนะครับ เราก็ต้องการบอกว่า เอ่อ เอามากสุดนะครับ ไว้ข้างบน แล้วก็ล่าง น้อยสุดไว้ข้างล่างนะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะทำยังไงให้มันมาอยู่ในนะครับเซลล์ ที่ทั้งสองเซลล์เลยที่เราต้องการนะครับ วิธีการนะครับก็คือให้ใส่ปีกกาตรงนี้นะครับ แล้วก็กด เลือกเลขหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราต้องการข้อมูลที่อยู่บรรทัดที่หนึ่งที่มันมากสุดเนาะ แล้วก็ แล้วก็ลบหนึ่งก็คือบรรทัดล่างสุดนะครับ ก็คือน้อยสุดนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะบอกเขาว่าเราต้องการสองอันนะ ก็คือบนสุดกับล่างสุดนะครับ ก็คือหนึ่งกับลบหนึ่งนะครับ แต่เราจะคั่นยังไงให้ตัวให้ชื่อโปรเจกต์เนี้ยมันมาโชว์อยู่ในสองเซลล์นะครับ ก็คือเซลล์ จี สาม กับ จี สี่ ตรงนี้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะครับ ก็คือให้ใส่หนึ่งนะครับ แล้วก็ semicolon แล้วก็ลบหนึ่งนะครับ แล้วก็ปิดปีกกานะครับ แล้วก็ปิดวงเล็บนะครับ เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมฮะ ก็คือ ตัวที่ใช้ cost สูงสุดนะครับ ก็คือ power set สาม นะครับ แล้วก็ตัวที่ใช้ cost น้อยสุดนะครับ ก็คือ power set ห้า ก็คือ แปดจุดหกห้า นั่นเองนะครับ ถูกต้องนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ